มา ฮะนี่แม่ เราเป็นวูบวูบวาบเป็นนางบ่ตรงกล้องแม่ยามา สวัสดีจ้าคุณแม่คุณแม่กับนุ่งจ้าเสียผู้ดีมากหลาย <laughs> เอาสวัสดีจ้าท่านผู้ชม
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ฟังฝ้าวเฮ็ด ยำวุ้นเส้นค่ะยำแบบง่ายๆคักบ่พี่น้อง เทิงลวกกุ้งแบบปอกเทิงแบบบ่ปอก มีอันนี้น้ำเลยจ้ะพี่น้องแล้วสิโรยน่ะสตอจ้ะชึบ คุณแม่ตักใส่จานก็ได้เดี๋ยวตักใส่จานคุณแม่ เจ้าหลายๆแล้วมันเผ็ดพะเพิ่นว่า มื้อนี้ลูกเฮ็ดเผ็ดเด้อค่ะคุณแม่ค่ะเอากุ้งตัวใหญ่ให้คุณแม่ไปเลยนี่ สุก อันนี้เล็บมือนางเหลืออยู่หน่อยนึง พี่น้องมาไปพี่น้องลงมือกันเฮ้า เผ็ด ก่อนที่กินก็อย่าลืมเด้อจ้ะพี่น้องกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายไพนำแน่จ้ะ สงสารรักยายไพน้อยๆขอให้รักนานๆ ขอบคุณ FC อยู่บ้านเฮาด้วยกันสุขุสุคน หัวน้องน้องแวง บ่ได้อายเอิ้นชื่อก็ได้ กะเฮาก็รู้ว่าเพิ่นเบิ่งเฮาเพิ่นก็ทักทายเฮามา พี่น้อง บ่ได้เอาขอบออกมัน ขอบ โทรศัพท์ออก ให้มาลวกมาเรียก ไม่ได้ใส่หมูสับเลยใส่หมูชิ้นเอา ไม่ไพ่มักยำเป็นตอนๆ แขวก็บ่ดี กล้องลืมมาขอบออก แซ่บพี่น้องแซ่บ
เที่ยงแขน
อะไรแม่ ก็น้ำก็อยู่ใกล้แม่แล้วอะไรอีกอะ เที่ยงแขนเนี่ยอย่าง ก็สิจุ่มน้ำไม่อยากให้กินเผ็ด น้ำปลาซิด น้ำปลาซิด ซิดคือเหยาะ แล้วกินเผ็ดหลาย ใบนั่นติดกระตือ กล่อง แซ่บพี่น้องแซ่บ บ่ใส่น้ำกระเทียมดองเลยจ้ะนี่ ยายไปเช็ดหน้าเช็ดตา ยังไม่เช็ดก็วางไว้ เอาช้อนตักราดเอา มันเผ็ด คือตักเอาไปจานนี่คือบ่อยากให้เรากินเผ็ดแม่จ้าคันตักน้ำในนี่มันเผ็ด สุดยอดพี่น้อง กุ้งสุกใหญ่ <coughs> สตอพี่น้อง ตาคือเป็นฟางๆ เป็นน้ำเพชรโพดบ่ <coughs> อ่ะแม่อ่ะแม่ชอบวุ้นเส้น
ผักอีหยังล่ะ
อะไร
เอามาใส่ให้แม่
สุดยอดพี่น้อง
มันเป็นชื่อ
เขาเรียกต้องโอ เขายำใส่ในนี้อยู่แล้ว ไม่มีผักชีหรอกหนูไม่กินผักชีกิน คิ้วต้องโอมั้งจะว่ามักสิ <coughs> ลูกมักต้องโอ ผักใส่ยำนี่ล่ะ ช่างมัน เอาใหม่ น่าแซ่บพี่น้องกินเบิ้งเงินหูไม่จ่าแล้วมันเนี่ย เมื่อนั้นอันเล็บมันนั่งเหลืออยู่ 3-4 เล็บ <laughs> เอามาใส่ปนกัน ก็บอกมันเผ็ดไง ป่านนั้นเพิ่นยังไม่จิ้มน้ำเลยเพิ่น คุณยาย สตอพี่น้องหนูมาสตอกัน เผ็ดก็พอกินแต่กุ้งอ่ะ ขอบคุณเด้อพี่น้องที่มากดไลค์กดติดตามให้ ทั้งเก่าทั้งใหม่เพิ่นมาเก่า ก็เจ้าก็สิออกไปอะมั้ง ทั้งเพื่อนเพื่อนไลฟ์สดทั้งเพื่อนนี่ไพ่ก็เขาไป เขามั่งบ่เขามั่งเนาะจ้ะมาของไลฟ์สดบ่เป็น เมื่อกี้กินข้าวแล้ว เจ้ากินข้าวไม่ได้หลายหรอกกินดูๆเอา หมดแล้วพี่น้องบ่หมดเลย จังเลยกะคลิปนี้กะลาพี่น้องไปก่อนเลยจ้ะพี่เด้อ
กินไหม
มื้ออื่นจังเจอกันใหม่ในคลิป หน้าจังสิกินหยังหาหยังกินดอกจ้ะพี่น้องมื้ออื่น มื้อนี้กะลาพี่น้องไปซะก่อนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยพี่น้อง บ๊ายบายจ้ะบ๊ายบาย สวัสดีจ้า
บาย